สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง น้องไอรีนพี่เอวา Channel วันนี้เราจะมารีวิวสตรอเบอรี่ของ เกาหลี เอวาเคยกินแต่ของไทย ครั้งนี้ได้กินของเกาหลีแล้วค่ะ แกะกันเลยนะคะ ได้เลย ได้เลย เห็นไหมคะลูกใหญ่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะแกะชิมกันเลยนะคะ มันจะมีลูกที่ใหญ่กว่าของไทยมากเลยนะคะดูนะ
นี่
เราจะกินกันเลยนะคะ อร่อย หวานด้วยรสชาติมันจะอมเปรี้ยวอมหวานนิดนึงนะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วกดไลค์ให้ช่อง น้องไอรีนพี่เอวา Channel ด้วยนะคะ Goodbye.